สวัสดีค่ะ คนสวย ก็เมื่อเช้ามามีอึติดก้นนะครับ เช็ดให้เรียบร้อยแล้วนะครับเอาออกแล้วก็เช็ดขี้ตาน้องให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อืม อันนี้ก็จะปล่อยเขาเดินเล่นครับ วันนี้อากาศดีครับ <laughs> หาพี่คุณ <laughs> อืม โอ้ สบายสบายนะครับวันนี้ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับ อุณหภูมิวันนี้ถือว่าดีครับ ยี่สิบหก อุณหภูมิในบ้านนะครับ ประมาณ ยี่สิบหก องศา ความชื้นสัมผัส ห้าสิบสี่ ดีครับ ดี แล้วก็ในกรงน้องเหมือนกันนะฮะ ในห้องน้องก็ประมาณ ยี่สิบหก เหมือนกันฮะ ยี่สิบหกจุดห้า ตอนช่วงเช้ามากๆนี่ประมาณสัก ยี่สิบหก แบบต้นๆเลย ยี่สิบหกจุดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หืม อ่ะ ไปไหนละ <laughs> ไปดูอุณหภูมิ บัตเตอร์หายไปไหนแล้ว อยู่หลังม่านเปล่า
อยู่ตรงนู้น
อ๋อ เดินไปนู่น ผมก็นึกว่าน้องเดินไปที่ระเบียง เดินไปเล่นที่นู้น <laughs> เอาไปดูหน้าต่าง ก็เปิดนะครับ มีลมอ่อนๆนะครับ มีลมพัดอ่อนๆอยู่ เวลาอยู่ที่หน้าต่างนะครับ แล้วก็ พี เอ็ม อันนี้ พี เอ็ม ก็ดีครับ อันนี้เปิดระเบียงได้เต็มที่เลยฮะ นี่ฮะ ระเบียง เอ่อ เครื่องกรองอากาศก็ขึ้นแค่ นี่ฮะ ยังไม่เกินสิบนะครับ อากาศถือว่าดีมาก ในบ้าน นอกบ้านนี่ก็เปิดระเบียงไว้ให้อากาศโฟลว์นะครับ โอเค ทักทายแม่เอมมี่ด้วยนะครับ เอ๋ เดินเฉิดฉายหางสวยเชียว <laughs> อ่า เดี๋ยวพรุ่ง พรุ่งนี้สิ อ่ะ มะรืนนี้สิเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนแม่มารับวันนี้ วันอาทิตย์ เห็นแม่จะมารับที่ยี่สิบหกเนาะ พรุ่งนี้ยี่สิบห้า โอเค ชมวิวที่ระเบียงนะครับ อากาศดีครับ เอ๋ อีกสองวันนะลูก เดี๋ยวแม่มาหาแล้ว อีกสองวันเดี๋ยวแม่มาหานะลูก <laughs> มาให้ลูก หืมหืมหืม อีกสองวันเดี๋ยวแม่มาหาแล้วนะคะ คนสวย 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 อืม อะไร เดินถู เดินถู โอเค สวัสดีนะครับ สวัสดีน้องบัตเตอร์ สวัสดีชาวบ้าน CuestHouse ครับ